ความหลังครั้งหนึ่ง ยังติดตรึงดวงใจ มืนตามาลูกบ่มีภัย โชคดีมียายพอให้ กอดนอน อ้อมใจอุ่นคุณก่อนเข้าบุญคุณลูกยังสะท้อนยาม
ขับรถไปเกือบยี่สิบกิโล เพื่อไปหาซื้อหนังสือพิมพ์ เห็นไหม สวย หนังสือพิมพ์ขาดตลาดบัดเนี่ยวันเนี่ย ร้านนู่นก็หมดร้านนี่ก็หมดร้านนู่นก็หมด ไปได้มาสามฉบับนู้น ขับขึ้นไปเลยอีกจะประมาณสอง กิโลเป็น ยี่เป็นสิบแปดกิโล ก็ยังไม่ใช่ดิยี่สิบกว่ากิโล เลี้ยวไป
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสบายดีพี่น้องในสปป.ลาวบ่ว่าสิในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ก็เกิดปรากฏการณ์นะครับอย่างที่ผมให้ดูในต้นคลิปนะครับ คลิปสั้นๆของนะครับคุณแม่ท่านหนึ่งคุณยายท่านหนึ่งนะที่ ตามหาซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับฉบับที่ลง ภาพของน้องต้นข้าวสุปรียาในฐานะ ที่สามารถชนะผลการโหวตรางวัล นักร้องลูกทุ่งหมอลำอันดับหนึ่งของไทยรัฐอวอร์ดนะครับ ต้องขับรถถึงยี่สิบกว่ากิโลนะ แล้วต้องไปแย่งซื้อด้วยนะครับ โอ้โหครับปรากฏการณ์นี้ผมไม่เห็นมานานมากแล้วนะครับเพราะว่าระยะหลังมาเนี่ยหลังจากที่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย นะครับทำให้อ่านหนังสือพิมพ์หัวสีต่างๆไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐหรืออื่นๆนะ มีการนิยม อ่านเนี่ยน้อยลงนะ แต่ความจริงผมก็ยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นะครับ เมื่อก่อนนะสมัยผมเวลาไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหรือไปทำ นั่งกินอะไรก็ตามแต่เนี่ยตามร้านขายอาหารจานเดียวหรือร้านก๋วยเตี๋ยวมันจะมีหนังสือพิมพ์นะ นะครับมีหนังสือพิมพ์ให้เราอ่านแต่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับนอกจากร้านที่เก่าแก่เจ้าประจำนะที่จะมีนะคุณลุงคุณป้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวขายบะหมี่อร่อยๆในในในตัวเมืองเนี่ยจะยังมีหนังสือพิมพ์อยู่แต่ร้านใหม่ๆเนี่ย แทบจะไม่มีเลยครับ วัฒนธรรมการนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ตอนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งนะ ตอนที่ผมเอ่อนะครับได้รับการตีพิมพ์ในช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก พวกนั้นนะครับที่ งานกวีเนี่ยได้ลงตีพิมพ์ในหนังสือ อย่างพวกสยามรัฐนะครับพวกมติชนพวกเนี้ย นะครับเราก็จะไปซื้อมาอ่านนะครับ ซื้อมาแล้ว เราก็มา ชื่นชมผลงานเราที่ได้ลงตีพิมพ์นะ เพราะว่าการเป็นนักเขียนมันต้องผ่านเกิดตามหนังสือพวกนี้นะครับมันไม่ได้เป็นกวีได้ง่ายๆนะเมื่อก่อนเนี่ย นะครับจึงถือว่าหนังสือพิมพ์นี่อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามานาน แต่ความจริงนะบางคนก็บอกว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วเข้ามาดูในมือถือเข้ามาดูในคอมมันหมดแล้วแต่ความจริงอรรถรส นะหรือว่าการอ่านเนี่ยมันยังไงก็สู้ในแผ่นกระดาษไม่ได้หรอกครับ แต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเป็นยุคเป็นสมัยนะ แต่วันนี้นะครับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐโอ้โหครับผมคิดว่ายอดขายเมื่อวานเนี่ยถล่มทลายแน่ครับ พูดง่ายๆว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐขาดตลาดผมเลยลองนะครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในตัวเมืองปรากฏว่าหาไม่ได้จริงๆครับ <laughs> นี่คือปรากฏการณ์ของต้นข้าวสุปรียานะนี่ผมบอกไว้เลยนะเท่าที่ผมดูตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย โอ้โหครับทุกคนวิ่งเพื่อที่จะสะสมนะครับภาพน้องต้นข้าว ทำไมล่ะครับในเมื่อภาพน้องต้นข้าวเนี่ยอยู่นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับสามารถก๊อปเอาไปปริ้นก็ได้ แต่ทำไมไอ้ที่มันแปะอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับเป็นภาพน้องเบลเลอร์เนี่ยมันมีคุณค่ามากนัก เพราะว่าตรงมุมหนังสือแต่ตรงมุมภาพอะมันจะมีตาของไทยรัฐนะครับ หนังสือพิมพ์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่นะคู่บ้านคู่เมืองเนี่ย มันทำให้มันเกิดความขลังครับและภาพนี้เป็นภาพที่เป็นนะครับสัญลักษณ์ นะครับของการได้รับรางวัล จะว่ามหาชนอันดับหนึ่งในประเภทลูกทุ่งหมอลำนะประจำปีนี้ก็ว่าได้ มันเป็นปรากฏการณ์ที่แฟนคลับ เอฟ ซี หรือคนที่รักน้องต้นข้าวเนี่ยโอ้โหครับพลาดไม่ได้เลย ปริมาณการหายไปของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นบ่งบอกถึงปริมาณ เอฟ ซี ของต้นข้าวครับใครซื้อไม่ทันก็ยังมีเพจของ อ่าคุณพ่อคุณแม่ต่างๆที่ไปกว้านซื้อมานะเพื่อที่จะมานะครับช่วยนะครับ เอฟ ซี อ่าพูดง่ายๆว่า เอฟ ซี มีหลายกลุ่มอะ ทุกคนก็ต่างแย่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับนี้กัน นะในบรรดากลุ่ม เอฟ ซี เนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนเขาแหละ เขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขารู้ว่าเขามีเพื่อนอยู่ ยี่สิบสามสิบ คนเขาก็ซื้อมาเลยกว้านซื้อมาเลย เสร็จแล้วก็มานะครับลง Facebook ขายให้เพื่อนในราคาที่ไม่ได้เอากำไรนี่คือน้ำใจที่ ขนาด เอฟ ซี ต้นข้าวก็ยังก็ยังต้องแย่งกันเองอ่ะ <laughs> นี่แหละครับเป็นปรากฏการณ์ที่น่ารักมากนะ ก็ผมคิดว่านะอยากให้ หนังสือพิมพ์เราเนี่ย หรือว่าสำนักพิมพ์ใหญ่ๆเนี่ย จัดอีเวนต์แบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆครับเพราะว่ามันจะเป็นการส่งเสริมนักร้องรุ่นใหม่นะ ส่งเสริมศิลปินหน้าใหม่ขึ้นมาเนี่ยที่ มีความสามารถสูงจริงๆแล้วมันเป็นประเด็นนะผมคิดว่าอย่างนี้นะ ไอ้สังคมโซเชียลทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย ล้วนแล้วแต่รีบร้อนนะนะครับเป็นช็อตสั้นๆ เพลงก็เป็นเพลงที่ไม่รู้เป็นเพลงยังไงครับ นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี นะครับที่มาชื่นชมเพลงที่ผมเขียนนะ ผมจะพยายามเขียนเพลงที่งดงามที่สุดครับ ยังไงสิ่งที่ดีมันก็ต้องดีอยู่วันยังค่ำครับ เพลงของต้นข้าวมันมันมันเป็นเพลงคลาสสิกนะ และความสามารถของเด็กอายุ สิบสาม ปีในระดับนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราต้องชื่นชมอย่างมากเลย นะครับ แต่นะครับ การที่ให้น้องๆเนี่ยจะปรากฏกับเอ่อมาปรากฏนะในหน้าสื่อต่างๆทุกวันนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นสื่อที่รีบร้อนนะ มันเป็นสื่อที่ไม่คลาสสิก เรานะครับ ผมจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า จะว่าอาจจะพูดถึงโซเชียลจะพูดถึง เอ ไอ หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เราใช้ได้ครับผมผมยังทำเพลงในลักษณะ เอ ไอ เลยครับ ผมผมไม่ได้ไม่ได้รังเกียจนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกได้ แต่นะครับ เราจะต้องมีมิติ ของศิลปะที่มันลึกซึ้งอยู่ตรงนั้นครับ คุณจะเอาโปรแกรมวาดภาพที่เป็นดิจิตอลเนี่ยจะมาสู้กับจิตรกรที่เขาใช้สีน้ำมัน นะครับ สี ต่างๆเนี่ยมันมันมันคงไม่ได้ เราจะเอาเสียง เอ ไอ จะมาสู้กับเสียงคนที่มีจิตวิญญาณมันไม่ได้ครับ สังเกตดูนะเวลาเขาทำภาพ เอ ไอ ทุกวันเนี่ยที่มันเป็น ใช้ เอ ไอ ทำเนี่ย และจะเป็นคล้ายๆหนังสั้นนะฮะอะไรก็ตามแต่ที่มีคุณยายหรือว่ามีภาพคล้ายๆตามชนบทที่มาสอนลูกสอนหลานน่ะ ลักษณะของคนที่ นะครับผ่านชีวิตมาเยอะเนี่ยเขาจะไม่เร่งพูดขนาดนั้น ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเนี่ยมันโกหกกันไม่ได้ครับ ประสบการณ์นะครับ แต่ละรอยหยักนะที่เกิดขึ้นนะบริเวณใบหน้า ล้วนแล้วแต่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างเคี่ยวกรำ กว่าจะมาเป็นจิตวิญญาณกว่าจะพูดถึงนึกถึงเรื่องศาสนาสวดมนต์มากี่พันครั้งแล้ว จิตใจละเอียดอ่อนนะครับมาเท่าไหร่นั่งปฏิบัติธรรมมาเท่าไหร่ นะครับและผ่านชีวิตในการต่อสู้ชีวิตทำงานมามากเท่าไหร่ รู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ชอบ มาเท่าไหร่กว่าจะพูดออกมาได้แต่ละคำแต่ละคำเนี่ย มันต้องผ่านการกลั่นกรองในขั้นจิตวิญญาณนะครับ แต่การประมวลผลนะ ในระบบนะครับที่เราเรียกว่าโซเชียลหรือว่า เอ ไอ ทุกวันเนี่ย มันเป็นการประมวลผลจากฐานข้อมูลเนี่ยฐานข้อมูลที่มาผสมกันไม่รู้เจนไหนต่อเจนไหนนะ นะครับมันเกิดนะครับมิติที่อยู่ในรูปแบบของจิตวิทยา นะครับเชิงวิเคราะห์ และเป็นการรวบรวมข้อมูลเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วภาพคนแก่ ที่ออกมาในมิติที่เราสร้างเป็นภาพยนตร์สั้นเนี่ย มันจึงเป็นภาพคนแก่ที่มาสอนลูกสอนหลานในลักษณะที่ พูดนะครับโดยที่ไม่ดูลมหายใจนะครับไม่ดูวัยไม่ดูประสบการณ์ เราสังเกตได้ง่ายครับ นี่แหละครับผมต้องบอกว่าอย่างไรเสียในการ ที่เราได้รับฟังน้องต้นข้าวสุปรียาร้องเนี่ย นะครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี ต้นข้าวคุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่มารักน้องสุ ต้นข้าวสุปรียาเนี่ย ซาบซึ้งในบทเพลงที่น้องร้องออกมาเพราะน้องเป็น generation เป็นเด็กรุ่นใหม่นะนี่สำคัญนะ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เข้าใจบทเพลงคลาสสิกตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ซึ่งมันงดงามเหลือเกินนะตั้งแต่รุ่นคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะ น้องสามารถเอามาถ่ายทอดด้วยจิตวิญญาณจริงๆนะ ซึ่งมันไม่สามารถทำได้ในระบบใดๆทั้งสิ้นซึ่งไม่ใช่มนุษย์ ตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เราควรจะรักษา แล้วทีนี้ เวลาเราดูแพลตฟอร์มต่างๆนะที่มีช็อตสั้นๆที่มีอะไรที่รีบร้อน เราต้องการเสพต้องการเข้าใจในสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็ว เพราะตอนนี้มันมีมิติหนึ่งที่เราต้องระวังนะครับเพื่อนๆ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอายุมากแล้วเนี่ย ดูดูดูลูกๆเราให้ดีนะ ว่าตอนนี้ลูกเราต้องการข้อมูลอย่างรวดเร็วมาก เพราะเชิงจิตวิทยาแล้วลูกเราต้องการสู้กับ เอ ไอ ตอนนี้ สัญชาตญาณมนุษย์เนี่ย ต้องการที่จะเอาชีวิตรอด เด็กในยุคนี้ที่ใช้ โทรศัพท์มือถือหรือใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย หลังจากที่มี เอ ไอ มาเนี่ย เด็กทุกคนจะพยายามนะ เสพข้อมูลให้เร็วที่สุด เพราะในจิตใต้สำนึกของน้องๆรุ่นนี้รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร นะครับ ดังนั้นการเสพข้อมูลให้เร็วที่สุดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะหายไปก็คือจิตวิญญาณที่เขาเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณที่ละเมียดละไม นะครับมีความละเอียดรอบคอบเข้าใจในมิติต่างๆโดยรอบด้านเนี่ย จุดนี้มันจะหายไปครับ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องระวังนะ นะครับต้นข้าวสุปรียาเขาร้องเพลงขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่มุมนั้นนะต้นข้าวเนี่ยเขามีความละเมียดละไมในการใช้เสียงไม่ว่าจะเป็นลูกคอลูกเอื้อน และที่สำคัญที่สุดที่ทำให้น้องต้นข้าวโดดเด่นกว่าคนอื่นๆทั้งประเทศเนี่ย เพราะน้องเขามีแก้วเสียงที่เป็นพิเศษ นะครับมีพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิด แก้วเสียงนี่แหละสำคัญมากที่เป็นเสียงยิ้มเนี่ยทำให้น้องต้นข้าวยืนหนึ่งณวันนี้ แล้วแค่แก้วเสียงไม่พอครับ จิตใจลึกๆของน้องอ่ะ ที่น้องมีความประณีต มีการพิจารณา มีความเข้าใจในบทเพลงอย่างลึกซึ้ง ของนะครับเพลงที่ใช้คนร้องจริงๆในสมัยของแม่พุ่มพวงเนี่ย ทำให้น้องได้เรียนรู้บันไดขั้นต่างๆในความมีชีวิตตั้งแต่ยุคคุณพ่อคุณแม่ นี่เขาเรียกว่าการสืบทอด ดี เอ็น เอ หรือการมอบ มรดกทางด้านศิลปะวัฒนธรรมให้แก่รุ่นต่อรุ่นครับ ซึ่งมันกระโดดข้าม Gen Y มา มาถึง Gen Z อ่า Gen Z Gen Alpha มันน่าปลื้มใจมาก นะครับ ดังนั้นเราเราจะต้องดูนะครับว่าต้นข้าวเนี่ย เติบโตขึ้นมายังไง ช่วงนี้นะมีโอ้โหครับน้องยิ่งดังเนี่ยคนยิ่งพูดถึงเยอะ นะครับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อห้าอ่าสองสามนาทีที่ผ่านมาเมื่อกี้สำคัญมากนะครับ พิจารณาให้ดีนะ ตอนนี้ผมเห็น ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยออกข่าวน้องต้นข้าวมาเยอะเหลือเกิน และแน่นอนครับสังคมนี้คือสังคมโซเชียล คุณพ่อคุณแม่ที่มีวุฒิภาวะแล้วนะมีอายุขึ้นมาหน่อยนึงถ้าเรารักน้องต้นข้าว เราจะต้องนะครับรู้นะครับว่าน้องต้นข้าวเนี่ยเติบโตขึ้นมาในฐานะมนุษย์ที่งดงามมาก นะครับและสังคมทุกวันนี้มันจะมีทั้งด้านดัน ดันไปในความรีบร้อนดันไปทางด้านที่ ต้องรีบหาเงินหาทองโดยมีไอ้เรื่องที่เรารีบร้อนกันเนี่ยเพราะว่าเราต้องการรอดสองเราต้องการได้เงิน กับไอ้สิ่งที่มันเป็นคุณค่า ท่านต้องเข้าใจเรื่องนี้นะถ้าถ้าเป็นคุณค่าคือการเป็นนักร้อง ที่นะครับสืบทอดมรดกมาจากปู่ย่าตายายอย่างแท้จริง นะครับโดยต้นข้าวเป็นตัวแทนของความละเมียดละไม เป็นต้นต้นข้าวเนี่ยเป็นตัวแทนของเพลงคลาสสิก ซึ่งมาจากรุ่นปู่รุ่นย่าเราอะโดยชีวิตจิตใจเหมือนเมื่อก่อนเราเคยนั่งอ่านหนังสือพิมพ์กินก๋วยเตี๋ยว เหมือนเราไปนั่งกินปาท่องโก๋ตอนเช้ากับโอวัลตินใครเคยใครเคยกินบ้างครับ เหมือนตอนเด็กๆผมไปแข่งกีฬาเนี่ยตามต่างจังหวัดนะกีฬาเยาวชนต่างๆเนี่ย ตอนเช้าไปนั่งกินปาท่องโก๋ เราเคยนะครับเดินนะครับไปตามหมู่บ้านเรา เดินไปตามชนบทเมื่อเมื่อเราไปหาปู่ย่าตายาย เราเคยเห็นใบไม้เราเคยนั่งอาบแสงแดดเราเคยมีชีวิตที่ซึมซับกับธรรมชาติเนี่ย ยุคนั้นน่ะเด็กทุกคนได้สัมผัสตรงนี้นะเพราะทุกคนไม่มีมือถือ Android นะ มีหลายคนถามว่าเมื่อก่อนคุณพ่อคุณแม่ยุคแปดสิบ เก้าสิบอยู่กันยังไงไม่มีมือถือไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็อยู่กันแบบนี้แหละ และเราก็ได้รู้จักนะครับการเหยียบดินว่าเป็นยังไงการมอง ดาวนะตอนกลางคืนที่คุณพ่อคุณแม่ เล่านิทานกล่อมนอนนอนมองดาวเป็นยังไงที่นอกชานเรารู้จักทุกวันนี้ตอนกลางคืนออกมานอกชานไม่ได้แล้วครับกลัวโจรนะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันขาดหายไปให้เราเข้าใจธรรมชาติหรือธรรมะเนี่ยมันจึงลดลงเรื่อยๆ นะครับ เรานะครับจะต้องไม่ตอนนี้ต้นข้าวยิ่งโด่งดังเนี่ยกระแสผลักต้นข้าวไปทางด้านดิจิตอล นะครับทางด้านเงินทองทางด้าน เอ ไอ มันเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตรงจุดนี้ด้วยนะครับน่าเป็นห่วงอยู่นะแต่ผมเชื่อว่าน้องต้นข้าวเนี่ยถ้าเป็นมวยก็เป็นมวยหลักดีเลยครับหลักดีเพราะอะไรเทรนเนอร์ดีครับค่ายก็ดีเทรนเนอร์ดีนะ ไอ้ที่ว่าค่ายดีเทรนเนอร์ดีเนี่ย นะครับต้องพูดถึงครูนิวนะต้องพูดถึงท่านผอ.ต้องพูดถึงคุณย่านีต้องพูดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะที่อยู่แวดล้อมต้นข้าวค่ายนี้ไม่ใช่ค่ายธรรมดานะ ถึงแม้ว่าเวทีจะไม่อลังการ แต่ผมเชื่อ แวดล้อมน้องต้นข้าวเนี่ยมันอยู่ในอีกมิติหนึ่งซึ่งเป็นมิติแห่งคุณธรรมนะเป็นมิติของ เขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะ ดังนั้นนะครับ หลักนี้ต้องแน่นๆนะครับผมเชื่อว่ามี เอฟ ซี ต้นข้าวจำนวนนับล้านคนจะสนับสนุนเรื่องนี้นะ ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องนี้คลิปนี้ผมจะไม่พูดให้มันกระจ่างมากนะ แค่ผมพูดเปรยๆแค่นี้คนที่มีวุฒิภาวะจะเข้าใจแล้วผมพูดอะไรนะ นะครับเพราะผม นะครับรักและห่วงแหนนักร้อง ที่งดงามในยุคนี้อยากให้มีเส้นทางเดิน นะครับขึ้นไปสู่คำว่าราชินีลูกทุ่งในอนาคต อย่างทรงคุณค่า ของขวัญชิ้นนี้จะเป็นของขวัญ ในรุ่นนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลน้องต้นข้าวนี่แหละ ท่านผอ.ครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ย จะมอบไว้ให้กับอนุชนและสังคมไทยเราในอนาคตคลิปนี้สำคัญมากผมพูดเรื่องสำคัญมากหวังว่าท่านจะจับใจความที่ผมพูดได้นะครับ
ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮาสาวน้อยมอปลายลาถิ่นแผ่นดินลาวดอกจำปาขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเดทั้งแม่และน้องบ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จังใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทยกลืนข้าวคำใดใจยังห้ำหอนหา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อดออมเก็บเงินเอาเด้อลา คำแม่ห่วงหาส่งมาทางแชทไลน์ ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือความเงียบเหงา กี่วันเดือนปีที่ไกลจากบ้านเฮาปล่อยวางใจเหงาด้วยความจำยอม จำจรจากบ้านมาไกล แสงสีวิไลในความบ่พร้อมบ่สุดทางฝันสิบ่หันหลังยินยอมจำปาดอกหอมจะขอฟื้นกลืนชะตา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากเมื่อบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อด